พลเอกประวิตรขอประชาชนร่วมมือกับรัฐบาลป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือและดูแลตนเองในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่วนที่มีการแพร่ระบาดในรอบใหม่นั้นก็ยังขอให้ประชาชนร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อลดการแพร่ระบาดโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดระยองที่จะต้องดูแลให้มากขึ้นและประชาชนก็จะต้องช่วยกันมากขึ้นพลเอกประวิตรยืนยันว่าในตามแนวชายแดนไม่มีการลักลอบเข้าเมืองหรือลักลอบเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายแล้วเพราะมีการเพิ่มกำลังทหารในการตรวจตราให้มากขึ้น